วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้หญิงเก่งท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสมุนไพร และยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของนวัตกรรมด้วย ไม่ธรรมดาทีเดียวนะคะ เพราะว่าได้รับรางวัลด้านผลิตภัณฑ์นวัตกรรมดีเด่น ระดับโลกด้วยนะคะ ท่านเป็นอาจารย์และนักวิจัยประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เภสัชกรหญิงรัตติรส คนการ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราต้องพบกันแบบระยะไกลด้วยระบบซูมนะคะ
ค่ะ
แต่ขอบพระคุณค่ะที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ ขออนุญาตเรียกดร.ออยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ ดร.ออยขาจุดเริ่มต้นที่มาสนใจหรือว่าทำการวิจัยเรื่องของสมุนไพรนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ ก็ งานด้านสมุนไพรของออยเนี่ยก็จะแตกต่างจากเส้นทางแพทย์แผนไทยนะคะ เพราะว่าเส้นทางของออยค่ะ เริ่มในรั้วมหาวิทยาลัย ออยเป็นเภสัชกรค่ะ แล้วก็ได้รับทุนเรียนปริญญาเอก ซึ่งในระหว่างที่เรียนปริญญาเอกค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปทำงานวิจัยที่ต่างประเทศ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ออสเตรียแล้วก็ฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยค่ะ ออยก็รู้สึกว่าถ้าเราต้องแข่งขันงานวิจัยด้านเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย เราก็คงสู้ประเทศที่พัฒนาแล้วลำบาก แต่ถ้าเป็นงานวิจัยด้านสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ เขากลับให้ความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ
อื ม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ออยเนี่ยสนใจแล้วก็จริงจังงานวิจัยด้านสมุนไพรไทยมากยิ่งขึ้น ออยได้ประยุกต์องค์ความรู้ที่ได้เรียนมาจากตะวันตกค่ะ
อืม
เพื่อ ที่จะยกระดับมาตรฐานสมุนไพรไทยให้อยู่ในระดับสากลค่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นนี่แหละเป็นเหตุผลที่เมื่อสักครู่จิ๊บเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าได้รางวัลด้วย ดร.ออยค่ะรางวัลอะไรคะ
ค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ออยก็ได้ส่งงานนวัตกรรมเนี่ยค่ะ เข้าไปประกวดในงานประชุมนวัตกรรมระดับสากลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นงานประกวดที่ประเทศโรมาเนียทวีปยุโรปค่ะ
ค่ะ
ในงานนี้นะคะ ออยได้ส่งสองผลงานค่ะ ก็เป็นครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรไทยที่พัฒนาโดยใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี
อื
แล้วก็อีกผลงานหนึ่งก็คือการละลายน้ำของขมิ้นชันค่ะ
ม
โดยใช้ การนำส่งยาขนาดนาโนเมตร ซึ่งออยก็สามารถเพิ่มการละลายน้ำของสารสกัดขมิ้นชันได้ถึง สี่หมื่น เท่า แล้วก็ทำให้ออยได้รับสองรางวัลเหรียญทองจากงานประกวดนี้ค่ะ
โอ้
แล้วก็ต่อมานะคะ ออยก็ได้เข้าประกวดที่ประเทศแคนาดาค่ะ งานนี้ออยส่งเพียงหนึ่งผลงานก็คือครีมนวดแก้ปวด แล้วก็ได้รับรางวัลถึงสามรางวัลเลยล่ะค่ะ
เออค่ะ
เป็น <laughs> ค่ะ เป็นรางวัลเหรียญทอง รางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งออยก็ตกใจ แล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
เออ
โดยเฉพาะรางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ในส่วนของทวีปทวีปเอเชียค่ะ ออยก็ส่งเข้าประกวดเช่นกัน ออยได้ส่งเข้าประกวดใน งานประชุมที่ประเทศเกาหลี
อืม
เกาหลีใต้นะคะ ผลงานที่นำไปประกวดก็คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกัน
อื
แล้วก็ต้านไวรัส
ม
งานนี้ก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงมาค่ะ
เออค่ะถ้างั้นไม่สายเกินไปนะคะที่จิ๊บจะขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ ไม่น่าที่จะต้องปฏิเสธเลยว่าเป็นผู้หญิงเก่งจริงๆตอนนี้ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของเราค่ะนาโนเมื่อสักครู่นี้มีคำว่านาโนเทคโนโลยีนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นนวัตกรรมนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เขาใช้ในการเปลี่ยนแปลงขนาดอนุภาคสารค่ะ ให้มันเล็กลง
อืม
จากขนาดอนุภาคใหญ่ให้เป็นขนาดอนุภาคนาโนเมตร ซึ่งมันเล็กมากเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเส้นผมแล้วเนี่ย เขาจะเล็กกว่าเส้นผมประมาณ แปดร้อย เท่า การที่สารมันมีขนาดอนุภาคเล็กขนาดนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณสมบัติของเขาไม่เหมือนเดิมอีก